อนันตปัจจเยอปติเทเทนะอปัตติยาอปติเทเทคืออปัตติโทอปัตติคือคือคืออปัจจเย
สวัสดีครับผม สวัสดีนะครับ ร้าน Hippo Audio นะครับ วันนี้ผมก็จะมี ชุดส่งลูกค้าอีกหนึ่งชุดนะครับ ซึ่งเป็นชุดที่ลูกค้านะครับได้สั่งซื้อทางร้าน Hippo Audio ของเรานะครับ เป็นเซต ที่เห็นนี่เลยครับผมเป็นตู้ของ Linear Audio นะครับผมซึ่งวันนี้ก็ลูกค้าจากจังหวัดตราดนะครับ มาสั่งซื้อชุดนะครับ แล้วก็จะทำการ รีวิวแล้วก็จะส่งลูกค้านะครับสำหรับในวันนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเซตนี้ลูกค้ามีอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้จะเป็นตู้ลำโพง สิบห้า นิ้ว Quantum นะครับผม จำนวน สี่ ใบ แล้วก็จะมีตัว sub สิบแปด นิ้วอีก สอง ใบ อ่าในเซตนี้นะครับ แล้วก็มิกเซอร์ นะครับ เป็นของ Yamaha เป็นตัว MG สิบสอง XU หนึ่ง ตัว อ่าตัวนี้ก็เสียงดีนะครับ Yamaha ของแท้แน่นอนเลย <laughs> ตัวนี้นะครับ ส่วนไมค์ลอยครับ เป็นของ Soundvision ครับ เป็นตัว SU แปดเก้าศูนย์ ดี หนึ่ง ชุดนะครับ ไมค์สองตัว พร้อมสายสัญญาณนะครับ ในเซตนี้ แล้วก็ชุดนี้นะครับ ลูกค้าก็จะมีตู้ลำโพงเสียงกลาง สี่ ใบนะครับอ่าแล้วก็จะเป็นในส่วนของ พี เอ ลูกค้าจะไปทำน่าจะไปทำ พี เอ สอง แล้วก็อีก สอง ก็จะเป็นมอนิเตอร์นะครับ มี sub ด้วยอีก สอง ใบครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูการต่อเบื้องต้นนะครับ อันดับแรกนะครับผม อ่าเราก็จะมีสายสัญญาณเนาะอันนี้ผมก็หยิบยกยืมมา เพราะว่าของลูกค้ามันจะเป็นม้วนนะครับ ลูกค้าก็จะไปต่อใช้งานอีกครั้งหนึ่งได้ยินว่าลูกค้าจะไปใช้งานเป็นร้านรู้สึกว่าจะเป็นร้านอาหารนะครับ เป็นร้านอาหาร มีเล่นดนตรีด้วยนะครับ อ่ะโอเคอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเบื้องต้นนะครับ ทีมงานเตรียมสายอะไรให้ผมเนาะนี่ <laughs> อ่ะโอเคครับ เราก็ต่อจาก main out ของตัวมิกเซอร์ Yamaha ตัวนี้จะเป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับ ฝั่งซ้ายฝั่งขวา แอล อาร์ อ่ะเรามาต่อครับเส้นแรกครับ มาต่อที่ตู้ตัวบนครับใบที่หนึ่ง Input นะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นตู้ Active นะ เป็นตัว Quantum นี่ สามสิบแปด เอ นี่เป็นตู้ Active ผมการันตีเลยตัวนี้เสียงดีนะครับ ผมลองมาฟังเสียงกันได้ที่ร้านนิปโปนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าผมโม้นะครับ เสียงดีจริงๆนะครับ เป็นระบบ เอฟ ไอ อาร์ ด้วยอ่าตัวนี้สอง Input มีโหมด ดี เอส พี ใช้งานด้วย สี่ โหมดนะครับ อ่าตัวนี้ เป็นตัวที่ปรับปรุงมาใหม่นะครับกำลังวัตต์เพิ่มขึ้นนะครับผมแล้วก็คุณภาพเสียงดีกว่าเดิมนะครับสำหรับตัวซีรีส์เก่านะครับผมอันนี้เป็นตัวซีรีส์ใหม่นะครับผมต่อมาครับอีกหนึ่งเส้นครับจากมิกเซอร์ Yamaha ครับ เอ็กซ์ แอล อาร์ เหมือนกัน มาเสียบ Input ที่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ อ่าอีกฝั่งหนึ่งเสียบ Input นะครับผมอ่า โหมดเราก็ปรับเลื่อนได้ครับอ่าเป็น Music ไหมอ่า โอเคครับต่อมาครับเราก็ทำการลิงก์นะครับ Output ช่องนี้ อ่า อันนี้ผมทำการลิงก์ทดสอบให้กับลูกค้า หรือลูกค้าจะไปต่อใช้งานแบบนี้ได้เลย อ่ามาเข้าที่อีกใบนะครับ ฝั่งนี้ครับผม อ่า แล้วก็ทำการ link out ครับ ฝั่งนี้ มาที่ตู้ sub bass ด้วย Input เรียบร้อยครับ แล้วก็นำสายครับ อีกสองเส้นครับ มาเสียบอีกฝั่งหนึ่ง link out ใบใบนี้ แล้วก็มาใส่ใบนี้ อ่า อันนี้ลูกค้าก็ไปสามารถจัดแจงการต่อได้นะครับผม การต่อใหม่ได้ว่าเราจะต่อยังไง อันนี้ผมก็แนวทางให้นะครับ แล้วก็ทำการลิงก์จากใบนี้มาที่ sub input นะครับ ซึ่งตัว sub นี่ก็จะเป็น Active เหมือนกัน มีโหมดใช้งาน ห้า โหมดนะครับผม มี link out ด้วยนะครับ แล้วก็ปรับ preset ได้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปลองฟังเสียงกันครับ ก็ชุดนี้นะครับของลูกค้าส่งจังหวัดตราดนะครับ แต่ว่าลูกค้าเห็นบอกว่าไปเปิดร้านอาหารน่าจะอยู่ที่ประเทศเพื่อนบ้านนะครับ อยู่ที่กัมพูชามั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ ลูกค้าจะไปใช้งานอยู่ที่นู่นนะครับ ก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ได้สั่งซื้อสินค้าดีๆนะครับ จากทางร้านฮิปโปเดโอของเรานะครับ ผมชุดนี้เบ็ดเสร็จอยู่ที่ประมาณแสนสองนะครับแสนสองนะครับพร้อม mix ด้วยแล้วก็ตู้ลำโพงเซตนี้แล้วก็ไมค์ลอยนะครับ ประมาณแสนสองหมื่นบาทครับ ก็ลูกค้าท่านไหนที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วนะครับ สนใจก็สั่งซื้อได้นะครับที่ร้านฮิปโปออดิโอของเรานะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราไปฟังเสียงนิดนึงนะครับ ว่าแนวเสียงจะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวไปฟังกันเลย
เช็ค one two two ฮัลโหลฮัลโหลเช็คเช็ค one two ฮัลโหลฮัลโหลทดสอบใหม่นะครับทดสอบใหม่ฮัลโหล test test ประกาศหาช่างออฟนะครับ ทดสอบทดสอบ ตอนนี้ช่างออฟไปไหนไม่รู้นะครับ ทดสอบเช็คเช็คอ่าน่าจะอยู่แถวหน้าร้านนะครับ ทดสอบไมค์ตัวที่หนึ่งนะครับ ทดสอบเช็ค one two two เช็คเช็คเช็คสวัสดีครับ ทดสอบ test test อันนี้ไมค์ลอย soundvision นะครับ soundvision นะครับ SU นะครับแปดเก้าศูนย์ D นะครับผมทดสอบตัวนี้นะครับ ราคาหนึ่งหมื่นสองสองพันนะครับฮัลโหลฮัลโหลเช็คเช็คนะครับ ทดสอบ test สวัสดีครับ ทดสอบเช็คเช็คหนึ่งสอง test one two two ฮัลโหลฮัลโหลทดสอบเช็ค one two ทำไมตัวที่สองนะครับ ทดสอบ test ฮัลโหลฮัลโหลเช็ค
อนันตปัจจเยอปติเทเทนะอปัตติยาอปติเทเทคืออปัตติโทอปัตติคือคือคืออปัจเย จะเป็นจะตายก็คงต้องได้เธอมาต่อให้ใช้คาถาพิเศษจนเธอรัก อยากได้นักก็คงต้องใช้เวทมนต์เมื่อหัวใจสู้ไม่ไหวโอมรักผู้หลงโอมรักและหลง นะโม จงไม่อยากบอกใคร บอกหัวใจดวงนี้เอาไว้นะโม
ครับผมหลังจากที่เราได้ฟังเสียงกันไปแล้วเนาะใครที่สนจิตสนใจนะครับตู้ลำโพงนะครับของ Linear แบรนด์ Linear Audio นะครับก็สั่งซื้อได้ที่ร้าน Hippo Audio ของเรานะครับมีบริการจะส่งนะครับทั่วไทยนะครับผมวันนี้ก็เป็นชุดของลูกค้าครับก็เสร็จจากนี้ก็ทำการ packing ส่งให้กับลูกค้านะครับผมโอเคครับใครที่เข้ามาชมเราก็ช่วยกดแชร์นะครับกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับคลิปนี้กับผมนะครับช่างฟองแล้วก็ทีมงานลาไปก่อนพบกันใหม่ที่หน้าครับผมสวัสดีครับ